ขณะนี้เราอยู่ที่ห้าแยกปากเกร็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าสถานีปากเกร็ดตรงโน้นนะครับ เรียกว่าสถานีแยกปากเกร็ดนะครับก็จะโค้งเข้าตรงโน้นเพื่อที่จะเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ เดี๋ยวเราดักถ่ายสักครู่นะครับ เดี๋ยวรถไฟก็จะมานะครับ เมื่อสักครู่รถไฟนั้นได้ผ่านไปหนึ่งรอบแล้วครับ เดี๋ยวเรารอรอบต่อไปนะครับ ถ้าฝั่งโน้นมาเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับต้องรถต้องมาจาก แยก ฝั่งนี้ครับมาแล้วครับมาแล้ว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 ซูมก่อนครับซูม มาแล้วครับมาแล้ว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 แล้ว เออ slow slow ขับช้าๆ ขับช้าๆไว้เออดีมากแจ๋วแน่ เข้าโค้งครับเข้าโค้งแล้วโอ้โหเข้าโค้งไปแล้วครับ นั่นก็คือเข้าโค้ง เพื่อที่จะเข้าไปจอดที่สถานีแยกปากเกร็ดนะครับ หลังจากคันนี้เข้าโค้งไปแล้วก็น่าจะมี ที่สวนกันออกมาจากสถานีดูนะว่ารถไฟจะสวนออกมา จากตรงนั้นหรือเปล่านะครับดูนะครับตรงโน้นดู นะครับออกจากห้าแยกเพื่อที่จะไปทางแครายนะครับ ตอนนี้ อีกสักพักหนึ่งน่าจะออกมานะครับเพราะว่าน่าจะสวนกันนะครับ พื้นที่ห้าแยกปากเกร็ดนะครับตอนนี้ครับผม เราก็ยืนอยู่ใต้ อยู่ใกล้ๆกับ ถนนติวานนท์ ปากเกร็ดนะครับ เขาเรียกว่าติวานนท์ปากเกร็ด ซอยห้านะครับตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ๆกับห้าแยกปากเกร็ดนั่นเอง เขาเลยตั้งชื่อสถานี สถานีว่า แยกปากเกร็ด นะครับสั้นๆนะครับ เขาจะไม่ตั้งนะห้าแยกนะครับเขาจะตั้งว่าแยกปากเกร็ดเท่านั้นครับ วันนี้แดดดีนะครับเวลาเราถ่ายทำอะไรก็จะ ทำให้ภาพนั้นจะชัดเจนไปนู่นแล้วครับออกไปนู่นแล้วครับ ไกลมาก ครับ นู่น โค้งไปตรงนู้นแล้วครับโค้งยาวๆเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะเลย นะครับ นี่คือถนนติวานนท์นะครับที่เราถ่ายนะครับ ถนนติวานนท์นะครับ ตรงนี้ก็คือทางลอดใต้อุโมงค์แยกปากเกร็ดนะครับมาแล้วครับมาแล้วฝันออกจากสถานีมาแล้ว ไหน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 เอาออกมาแล้ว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 ออกจากสถานีแยกปากเกร็ดนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับอยู่ฝั่งนี้มันก็จะบังๆหน่อยนะครับ รถรถไฟอยู่ฝั่งโน้นนะครับก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มไปนะครับนี่คือรถไฟฟ้าออกจากสถานีห้าแยกปากเกร็ดเพื่อที่จะมุ่ง ไปทาง ถนนติวานนท์มุ่งหน้าไปทาง สถานี สนามบินน้ำและก็สถาสนามบิน สนามบินน้ำก็จะมีอีก สถานีแครายนั่นเองพี่น้อง พูดติดติดขัดขัดมันเป็นยังไงเนาะขอขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ถ่ายสถานีแยกปากเกร็ดให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าแวะมารับชม ขอขอบคุณครับอย่าลืม subscribe ใบมะกรูดจุกกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับผม ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ